ส่วนการที่เราต้องลุ้นต่างชาติกันต่อไปสำหรับเป้าปีนี้ 35 ล้านคนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะเข้าช่วงโลซีซันกันแล้วนักท่องเที่ยวหดหายไปพอสมควรครับ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะดูตัวเลขชาวต่างชาติที่เข้ามาในไทยเนี่ยชาวจีนยังคงเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่งครับขณะที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเริ่มชะลอตัวละเนื่องจากเข้าสู่ช่วงของปลายของฤดูการท่องเที่ยวที่เรียกว่า Winter Holiday นะฮะส่งผลให้ในสัปดาห์นี้ประเทศไทยนั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 763,855 คนลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะฮะถึง 68,000 กว่าคนครับคือหายไปประมาณ 8% สำหรับ5อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยปรากฏว่าในสัปดาห์นี้นะฮะจีนเนี่ยมา 126,000 กว่าคนครับลดลงไปถึง 28% นะฮะเพราะเนื่องจากว่าจบตรุษจีนไปละอันดับ 2 เป็นมาเลเซียครับ 118,000 กว่าคนนี่ก็ตกไปถึง 14% รัสเซียมา 49,000 คนหดลงไปประมาณ 1% ครับมีเกาหลีใต้นะฮะมาอันดับ4เนี่ยเข้ามา 46,000 กว่าคนเพิ่มขึ้น 3% และอินเดียครับรักเมืองไทยนะฮะมาถึง 34,000 กว่าคนเพิ่มขึ้นถึง 2.81% ครับอย่างไรก็ตามครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงข้อมูลล่าสุดคือ 26 กุมภาพันธ์นี่นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยแล้ว 5.98 ล้านคนทำรายได้เข้าประเทศเข้ามาแล้ว 290,000 กว่าล้านบาทและถ้าจัดกัน 5 อันดับแรกในช่วงเกือบ 2 เดือนเนี่ยนะฮะจีนเข้ามาเป็นอันดับ 1 ทะลุไปแล้ว 1.11 ล้านคนครับตามด้วยมาเลเซียอันดับ 2 759,000 กว่าคนรัสเซียมาอันดับ 3 ครับ 397,000 คนและก็ห่างจากเกาหลีใต้ประมาณ 10,000 เศษๆในอันดับ 4 และอันดับที่ 5 ยังเป็นอินเดียครับเข้าไทยมาทั้งหมดตอนนี้ 293,129 คนด้วยกันนะครับ นี่แหละครับก็คือการท่องเที่ยวต้องหวังกันต่อไปกันนะครับ